แมนยูถึงแพ้ไป 11-12 ตกรอบ แต่แฟนผีเอาไงกริมสบี้ทาวน์ส่งนักเตะผิดกฎลงสนามต้องถูกลงโทษ แฟนผีคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะ จะฟ้องให้เขาตกรอบไปแล้วเราเข้ารอบแทนไหม ส่วนตัวผมนะ อย่าอายเขาขนาดเนี้ยขายหน้าพอแล้วอย่าไปเข้ารอบต่อเลย กริมสบี้ทาวน์ส่งนักเตะที่ชื่อว่าคลาร์กโอดูออลงสนามครับเป็นตัวสำรอง ที่บอกว่าผิดกฎเนี่ยคือนักเตะคนนี้เพิ่งย้ายแบบยืมตัวเข้ามาก่อนวันที่แข่งกับแมนยูแล้วลงทะเบียนนักเตะใหม่ช้ากว่าเวลาที่กำหนดไป 1 นาทีกับ 59 วิเท่านั้น แล้วประเด็นนะคนนี้โดนจุดโทษแล้วติดเซฟโอนาน่าคนเดียวอีก 12 ลูกเข้าหมดด้วย <laughs> นี่ขนาดเขาต่อให้ขนาดนี้แล้วนะ ทีนี้ EFL หรือว่าองค์กรฟุตบอลลีกอาชีพของอังกฤษก็ออกมาแถลงครับบอกว่าทางกริมสบี้ทาวน์เนี่ยออกมามอบมาสารภาพเองเลยว่าไม่ได้ทำโดยเจตนาไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวงหรือทำให้เข้าใจผิด แต่ก็ถูกลงโทษอยู่ดีต้องปรับ 10,000 ปอนด์ทันทีและปรับอีก 10,000 ปอนด์ก่อนจบฤดูกาลและที่สำคัญแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เพิ่งทราบเรื่องนี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและยืนยันแล้วว่าจะไม่อุทธรณ์เพื่อขอกลับไปแข่งขันในรายการนี้อีก <laughs> ถูกต้องแล้วแค่นี้ก็อายพอแล้วนะแพ้ทีมดิวิชั่น 4 แบบนี้เนี่ยถ้าเข้ารอบไปแล้วโอ้โดนล้อแย่เลยแล้วไปแพ้ทีมอื่นอีกโดนล้อซ้ำอีกคือเขาผิดจริงไหมก็ผิดจริงแหละแต่ว่ามันผิดด้วยเวลานิดเดียวแล้วก็ไม่ได้เจตนารวมถึงเป็นคนสารภาพเองด้วยและในถ้วยนี้กรณีแบบนี้ก็ยังไม่เคยมีทีมไหนที่ถูกลงโทษขนาดว่าตกรอบลงไปเลยแล้วก็อีกทีมหนึ่งขึ้นมาเข้ารอบแทนเลยอย่างล่าสุดปี 2019 เนี่ยลิเวอร์พูลส่งเปโดชิลิเวล่านะลงสนามแบบที่ไม่มีใบอนุญาตในการลงเล่นระดับนานาชาติเคสนี้หนักกว่าเคสที่แมนยูเจออีกนะของแมนยูเจอคือลงทะเบียนช้าไปนาทีนิดๆของเขาไม่มีใบอนุญาตลงเล่นด้วยซ้ำก็ถูกลงโทษได้หนักกว่านะแต่ก็ไม่ถึงขั้นถูกปรับตกรอบเลยก็ถูกปรับไป 200,000 ปอนด์แต่ก็มีเคสที่ถูกปรับตกรอบเหมือนกันเกิดขึ้นกับเรอัลมาดริดด้วยในศึกโคปาเดลเรย์ปี 2015 มาดริดได้ส่งเดนิสเชริเชฟลงสนามแล้วยิงประตูได้ด้วยแบบที่ทุกคนไม่รู้ว่าเขาติดโทษแบนอยู่เชริเชฟสะสมใบเหลืองครบตอนอยู่บียาร์เรอัลก่อนย้ายมาเรอัลมาดริดและลงสนามในถ้วยนี้เกมแรกต้องถูกแบนเคสนี้ถือว่าหนักนะเพราะคู่แข่งอย่างกาดิสเนี่ยทั้งสโมสรและแฟนบอลร่วมกันยื่นเรื่องฟ้องจนมาดริดต้องตกรอบไปแต่แมนยูไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกเคสเราเบากว่าเยอะและเขาเนี่ยยิงจุดโทษพลาดให้เราด้วย ดังนั้นแฟนผีกรณีนี้ก็เงียบๆไว้ปล่อยให้เรื่องมันค่อยๆจางไปนะจะได้ลืมไปสักทีนะ 11-12 เนี่ยรำคาญ